สวัสดีค่ะ ชื่อต๊อกแต๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องก้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ เอค่ะ
สวัสดีค่ะ ส้มซ่าค่ะ
สวัสดีครับ ช่างโจครับ
สวัสดีครับ ช่างแต๊กครับ
สวัสดีครับ เดี่ยวครับ
สวัสดีครับนนท์ครับ
ครับสวัสดีครับ ช่างเต๋าครับ
คุณเอ๋วันที่ 26 เรามีอะไรกันคะ ค่ะคุณก้อยวันที่ 26 นี้นะคะ เราจะมีคาราวานความสุขออนไลน์นะคะ ไลฟ์สดตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็น แต่ว่า ทั้งวันเราจะแจกความสุข ใช่ไหมคะคุณก้อย
ใช่ค่ะ อย่าลืมอย่าพลาดติดตามเราด้วยนะคะ
จะเจอกับพวกน้องๆเซลล์แล้วก็พริตตี้สาวสวยและลูกค้าที่เข้าร้านเรามาทุกคนจะได้รับของสมนาคุณทุกคนเลยนะคะ ภายในวันที่ 26 นี้ จะมีโปรโมชั่นแจกแถมของอะไหล่และบริการเซลล์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เรียนเชิญนะคะวันที่ 26 นะคะ เข้ามาเช็คอินนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ที่ไลฟ์สดของเราได้เลยนะคะ น้องๆนะคะพริตตี้สาวสวยของเรานะคะ ก็จะมายืนเชียร์และช่วยแจกนะคะ กันทั่วหน้าเลยค่ะเอาเชียร์กันหน่อยสิ มานะคะมานะคะ น้องๆเขาบอกว่าอยากล้างรถน่ะก็ ล้างไหม
ใช่ค่ะ อยากล้างรถมากเลยค่ะ
<laughs> มานะคะวันที่ 26 ค่ะมาเจอกันนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ มีของแจกนะคะและของฝากนะคะ วันนั้นก็คือวันคืนความสุขให้กับลูกค้าเรานะคะคูโบต้าแท็กเชิญค่ะ
แล้วเจอกันวันที่ 26 นะคะ บ๊ายบาย
โยกซ้าย โยกขวา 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 เดินเซ เดินเซ เดินเซดิครับ เดินเซ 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 เดินเซดิครับ เดินเซ ยืดอก ยืดอก ยืดอกดิคะยืดอก ยืดอก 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 ยืดอกดิคะยืดอก ยืดอก ก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำสิจ๊ะ ก้มต่ำ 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 ก้มต่ำสิจ๊ะ ก้มต่ำต่ำกว่านี้
หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดูแต่ถ้าหู